พี่ย่าจ๋าหนังเรื่องที่สองเราที่ร่วมงานกับ GDH เป็นไงบ้าง
ดีใจมากๆค่ะ ก็เพิ่งได้ดูค่ะ ตอนเช้านี้ก็แบบรู้สึกว่าเป็นหนังที่ภูมิใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของหนังเรื่องนี้ค่ะแบบมันมีวิธีเล่าที่แปลกใหม่มากๆ แล้วก็มันแบบเกินคาดมากๆที่แบบว่าย่าได้แบบตอนที่เล่นกับตอนที่เขาตัดต่อออกมาคือ like I'm so happy like ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของหนังเรื่องนี้ค่ะ
อืม
มันครบดีอ่ะ
เหมือนพี่ย่าเองก็อยากจะร่วมงานกับพี่เต๋อมานานแล้ว
ใช่ค่ะ ชอบมากๆแบบชอบความ heavy drama ของพี่เต๋อแบบค่อยๆเล่าของเขาแต่ว่าเรื่องนี้แอคชั่นค่ะ ก็จะเป็นแบบว่าใครที่เป็นแฟนๆของพี่เต๋ออยู่แล้ว ก็จะได้เห็นแบบอีกมุมมองอีกวิธีเล่าของเขาเลย
อ่า เมื่อกี้ได้ดูแล้ว หนังเรื่องนี้เป็นไงเห็นตัวเองในบนจอภาพยนตร์ไหมคิดว่าตัวเองจะเล่นออกมาได้เป็นแบบขนาดนี้ไหม
<laughs> ก็ หนูว่ารู้สึกว่ามันกลมกล่อมดีค่ะ แล้ว partner ดีทุกคนรู้สึกว่า cast ครั้งนี้ก็ลงตัวสุดๆค่ะ ทุกคนแบบว่าช่วยกันในการถ่ายทำตลอดเวลา ก็ดีค่ะ real ดีค่ะ
ปีนี้พี่ย่ายังมีผลงานหนังกี่เรื่อง
อะไรนะคะ
ปีนี้ผลงานหนังพี่ย่ามีกี่เรื่องปีนี้
มีเรื่องเดียวค่ะ มีเรื่องนี้ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าได้ข่าวปีนี้กลับมารับ ห่างอาจจะงานละครอะไรไปนานมากเริ่มกลับมารับงานละครแล้ว
คือจริงๆก็รับมาตั้งนานแล้วค่ะ แต่ว่ามันแค่ยังไม่ออกแค่นั้นเอง ใช่ค่ะ ก็จริงๆ เรื่องนี้จะเป็นผลงานเรื่องแรกที่ออกในแบบรอบหลายปีมากๆของยาค่ะ
อืม เหมือนแฟนๆค่อนข้างคิดถึงพี่ย่าเรื่องการแสดงเพราะว่าไม่ได้เห็นกันนานแล้ว
ค่ะเพราะว่าเราเจอโควิด ก็เลยแบบ ทุกอย่างที่ถ่ายทำมันยังไม่ได้ออกมาสักทีค่ะ
แสดงว่า
ก็รู้สึกดีใจว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องแรกที่ทุกคนได้ดูในหลาย ๆ ปีของยา
แต่ว่าปีนี้ก็คือน้องย่าจะมีงานแบบปังๆตลอดเลยใช่ไหมคะ
ก็ แน่นพอสมควรค่ะ
กี่เรื่อง
มีละครสองเรื่องนะคะ มี Fast and Feel Love แล้วก็มีซีรีส์ของ Netflix ด้วย
ค่ะถามถึงลายกินนารีนิดนึงเห็นโพสต์ว่ามันจะได้ดูแล้วมันยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ปิดกล้องเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่แบบ เราค่อนข้างนานพอสมควรค่ะแบบคนดูน่าจะรอกันนาน แต่ว่าได้ดูกันแล้ว ปีนี้ค่ะ
ปีนี้อีกเรื่องเหรอคะอีกเรื่อง
คือเธอค่ะ ของพี่แอนกับพี่โอค่ะ
อ๋อกับพี่โอ
เออเป็นบทที่หนูรักมากแบบตื่นเต้นอยากให้ทุกคนได้ดูกันเร็วๆค่ะ
ค่ะเราคิดถึงแฟนๆไหมคะเพราะว่าแฟนๆคิดถึงเรา
คิดถึงค่ะแบบการออกงานแบบนี้เป็นอะไรที่ตื่นเต้นไปเลยค่ะแบบทำตัวไม่ค่อยถูกแบบยืนแบบรู้เลยว่าขาดุกดิกตลอดเวลา ดีใจที่ได้เจอทุกคนอีกครั้งค่ะ
จะเป็นปีที่กลับมาทวงความฮอตคืน
<laughs> ก็ หนูย่าคิดว่าหลาย ๆ คนจะได้มีโอกาสแบบว่าออกมาเพิ่มขึ้น เพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มแบบว่าคลายกันแล้ว
ค่ะ
อย่างเรารู้สึกไงบ้างครับที่อีเวนต์เริ่มกลับมาแล้วเริ่มจะมีแบบเราได้ออกงาน
ดีใจค่ะ ดีใจมาก ๆ ค่ะ ก็ ไม่ได้เจอผู้คนนานแล้ว แบบเหมือนเราเจอแต่แบบกลุ่มที่เป็น bubble ของเราตอนที่เราทำงานอะไรอย่างเงี้ยได้ออกมาเจอคนเยอะๆเรารู้สึกว่าชีวิตมันแบบมีชีวิตชีวาขึ้นมาเยอะเลยค่ะ
ค่ะคือบทบาท
อย่างนี้งานอีเวนต์อะไรรุม
หนูก่อนหนูก็ได้ค่ะ
อ่ะญาญ่าอย่างนี้คืองานอีเวนต์รุมแน่นถึงเมื่อไหร่นะ
โอ้ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะก็ จริงๆญาติ ญาไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะคะ
<laughs>
อ่ะ
พี่ก็คือมีงานติดต่อมาเรื่อยๆใช่ไหม
ก็จริงๆของย่าแน่นมากเลยค่ะเพราะว่าถ่ายละครอีกเรื่องแล้วใช่ค่ะก็มีหลายอย่างที่แบบ
เออ เออ
ต้องทำ ค่ะ
เรายังมีความกังวลอยู่ไหมย่าเวลามีคนติดต่อมาออกงานอีเวนต์อะไรมาเจอผู้คนเยอะๆเนี่ย
แสดงว่า
นิดหน่อยเพราะว่าหนูเป็นโควิดมาแล้วเรารู้ว่ามันไม่มันไม่ไม่ไม่ มันแบบมันค่อนข้างแบบเหนื่อยพอสมควร
เอาแล้ว
<chuckles>
ค่ะ หลายคนอยากดูบทบาทแบบกาสะลองสองปีบอะค่ะมันจะมีแบบนี้บ้างไหมเออแบบ
มันจะกลับมาแบบรับแนวนี้บ้างไหม
นัวนัวเออแบบมีแปลกๆแบบนั้น แบบหอยขมอะไรมีไหมคะมีแบบ
มีไหม
มีอีกแน่นอน
บทแซ่บๆอะไรเงี้ยอยาก
ได้จะต้องมีแน่นอน
โอ้
มีไหมหรือว่าเขาห้ามบอก
เริ่มมีแบบจีบมาบ้างหรือยังแบบบทแนวนี้อะไร
เขายังห้ามบอกเหรอลูก
บทแนวนี้เหรอ
อย่างเงี้ย
กา
คะ
ใช่การสลองสองปีคนดูคิดถึงอารมณ์นั้น
สะลองสองปีบ อะไรเงี้ยโอ้
ไม่
ยังไม่ใช่แนวนั้น
ยังไม่ใช่แนวนั้นใช่ค่ะ
แต่เป็นแนวใหม่ๆที่ท้าทาย
แนวใหม่ๆใช่ค่ะเรื่องใหม่ก็กับพี่หมากค่ะ
อืม
อือฮึก็ หลายคนรออยู่ก็ได้กลับมาร่วมงานอีกครั้งค่ะ
ก็คือทำไง บอกแล้วคุณก็เลยว่า
กี่ปีแล้วนะคะกับพี่หมาก
น่าจะ5 ปีแล้วค่ะ อือฮึ
แต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นบทที่แปลกไปเลยเหมือนกัน
เดี๋ยวให้ทางพี่อาร์ตมาเล่าให้ฟังดีกว่า <laughs> เดี๋ยวโดนดุ
ได้เดี๋ยว
ค่ะ อ๋อเอา
อ่ะพี่ก็ถามเรื่องนิดนึงหลังๆพี่ณเดชน์เขาลงรูปบ้านบ่อยมีโอกาสได้ไปดูบ้านพี่ณเดชน์ยังที่เขาสร้าง
อ๋อบ้านพี่ณเดชน์ได้ไปดูแล้วค่ะใหญ่ดีค่ะ
เออ เออเป็นไงเรามีส่วนช่วยออกความคิดเห็นไหมว่าเอ้ยแนวไหน
No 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 แบบพี่ณเดชน์แบบเขาเป็นคนที่ลงรายละเอียดตัวเองเยอะอยู่แล้วค่ะ
อ่า
ก็แบบทุกอย่างที่เขาอยากได้ก็จะอยู่ในบ้านหลังนั้นค่ะ
อืม
เสาเข็มก็ไปช่วยดูเรียบร้อย
<laughs>
No ไม่ได้ไป
ไม่ได้ว่า
ไม่ได้ไป
อ่ะแล้วเขามีชวนแบบว่ามาเที่ยวเขาใหญ่อะไรเงี้ยบรรยากาศดีๆอะไรเงี้ย
อ๋อบ้านเขาใหญ่เหรอคะ
ไม่บ้านที่สร้างที่บ้านที่สร้างที่กรุงเทพนี่แหละ
เอาบ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้
อ๋อที่กรุงเทพ
เป็นไงบ้าง
อันนั้นเห็นแล้วแต่ว่าบ้านที่เขาใหญ่เขาน่าจะยังไม่ได้สร้างค่ะ
อืม อืม
เขามีแบบแซวมาว่านี่เรื่องของเรานะ
เออ เออ
ไม่
<laughs> เขามีส่วนไหมบอกว่าเอ้ยส่วน <laughs> เขามีส่วนไหมว่าไอ้ห้องนี้แต่ทำไว้ให้ย่าอะไรอย่างเงี้ยส่วนนี้อะไรอย่างเงี้ย
เอาใหญ่ๆเราเล่นเราเล่น ไม่ได้แบบนั้นเลยใช่ค่ะอือฮึ
ไม่เลย เวลาเขาจะตัดสินใจอะไรเขามาปรึกษาเราบ้างไหมว่าเอ้ยสมควรเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ปรึกษาแค่ให้ดูเฉย
อ่าคือเขาก็จะมาบอกเรา
ๆเขาคิดอยู่แล้วเขารู้อยู่แล้วค่ะ
แล้วเราเตรียมของขวัญหรือเฟอร์นิเจอร์หรืออะไรให้เขาบ้างไหมเออ
เออ เตรียมจะช่วยเขาตกแต่งบ้านบ้างไหม
โห ไม่ค่ะเพราะว่าแน่นมากแล้วเป็นผู้ชายที่ช้อปปิ้งเก่งมาก
เออ
สงกรานต์หนูไปไหนคะสงกรานต์
ๆสงกรานต์กลับบ้านค่ะกลับนอร์เวย์
อ๋อเหรอ กลับมายาวไหมคะนอร์เวย์
ก็ยาวอยู่ค่ะ
แล้วหนูไม่ได้กลับบ้านนานนานแล้ว
3 ปีแล้วค่ะ
เหรอคะแผนยังไงบ้างแบบตื่นเต้น
จะไปทำอะไรบ้างแม้แบบแผนกลับบ้านในรอบ3 ปี
ไม่ได้เจอแบบคนที่บ้านนานมากมากแล้วค่ะก็น่าจะใช้เวลา สักแป๊บหนึ่งค่ะคือก่อนหน้านี้ย่าทำงานหนักมากแบบโอ้โหแบบ100 กว่าวัน200 กว่าวันติดกันโดยที่ไม่ได้พักเลยค่ะก็เลยแม่จัดไว้ให้เลยค่ะว่าเดี๋ยวได้ให้พักได้พักสมองนิดนึงค่ะอือฮึ
ที่นู่นอากาศเป็นแบบไหนคะตอนนี้มันฤดูอะไร
ยะ
April ก็ แปรปรวนค่ะจะหนาวก็ไม่หนาวมากร้อนก็ ไม่ร้อนค่ะเย็นๆสบายๆชิลๆ
ย่าครับอย่างเรากังวลไหมเพราะว่าต่างประเทศเขาจะค่อนข้างแบบไม่ใส่หน้ากากหรือแบบอะไรเงี้ยเกี่ยวกับโควิดอะไรเงี้ยเรากังวลไหมครับ
ก็ย่าระวังตัว ค่ะ แล้วก็ หนูเป็นมาแล้วอ่ะ
เออภูมิสูงภูมิกำลังสูงภูมิสูงภูมิสูง
ภูมิสูงใช่ไหม
แต่ยักษ์ก็ต้องระวังนะเป็นแล้วเป็นซ้ำได้อีก
ค่ะ
จะเป็นได้อีกนะเนี่ย
ใช่ค่ะ ก็เป็นจริงๆอ่ะหนูเป็นคนที่ระวังมากเลยยังงงอยู่เลยว่าติดได้ไง
แต่แล้วอย่างนี้พี่ณเดชน์จะไม่คิดถึงราคาไปนานเหลือเกิน
หรือว่ามีแผนไปด้วยกัน
<laughs> ไปด้วยกันใช่ไหมคะ
ไม่รู้ไม่รู้
มี plan อัน
อันนี้ถามแบบซื่อๆถามแบบซื่อ
เลิกลักละ เลิกอักละ ครับ
ๆ
ไปด้วยกันแน่
อ่า
เออมี plan ไปคือมี
ก็
plan ไปเที่ยวเลยใช่ไหมย่า
ไม่ต้องคิดถึงนานค่ะ
อ่า
อ่าไม่ต้องคิดถึงนาน
อ่าฮะ
โอเค
ๆเออ
โอเคเรียบร้อย
โอเค
โอเคญาญ่า
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ